ดีค่ะพบกับช่องมิมินิ Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำวิธี ทำนาฬิกา imoo ให้ถูกต้องนะคะ อาจจะเสียงแหบขออภัยนะคะ เราไม่ได้ลงคลิปมาหลายเดือนมากเลยใช่ไหมคะทุกคน เพราะว่า นานมาก เราก็ไม่อยากทำนะคะ เพราะว่าเปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดก่อน แต่ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า เรายังไม่ได้ชาร์จแบตนะคะ เพราะว่า เมื่อวานไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็มันแบตหมด ค่ะ เดี๋ยวเรามาวิธีการใช้กันเลยนะคะ นี่นะคะเราก็เบี่ยงมา มันจะมีสีดำสองรูใช่ไหมคะ วิธีการเปิดก็ต้องเปิดตรงนี้ก่อน แล้วมันก็จะขึ้นใช่ไหม แล้วก็มันจะมี แล้วก็เราแต่อันนี้เราไม่ได้เปิดนะคะ เพราะว่ามันแบตหมดทุกคนก็รู้กันใช่ไหมคะ และมันก็จะมีแบตอยู่ตรงนี้นะ แบตอยู่ตรงนี้ ถ้ามันจะมี4ขีดนะคะ ถ้าเราได้มามันก็จะได้2ขีด เราก็ต้องเอาไปชาร์จแบตนะคะ เราจะบอกอะไรนะคะ ข้างในนะคะ มันก็จะเปิดมา มันก็จะเป็นรูปภาพสีฟ้า แต่เราก็กดไป มันก็จะเป็นสีม่วงเราเลื่อนไป แล้วก็จะมันมี ไฟด้วยนะคะ นี่นะคะวิธีการเปิดนะคะ มันก็จะแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เราก็กดตรงนี้แน่นๆ แล้วก็ ต้องเปิด เราห้ามดันมันนะคะ แต่เราดันนะ เพื่อมันจะไม่ได้ เดี๋ยวขอไปดัน เดี๋ยวขอไปทำแป๊บนึงนะคะ